และนี่เป็นเหรียญพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือหลวงพ่อทองคำนะครับ เหรียญเฉลิมพระเกียรติในหลวงรเก้า ครบหกรอบพระชนมพรรษา วัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร กรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ หลวงปู่หมุน จิตตสีโร วัดบ้านจาน ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ เหรียญพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือหลวงพ่อทองคำ หลังภปรเฉลิมพระเกียรติในหลวง หกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ท่านเจ้าคุณธงชัยจัดสร้างนะครับ และได้นำเข้าพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลัง โดยพิธีปลุกเสกมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วัดไตรมิตร พิธีเฉลิมพระเกียรติในหลวงรเก้า ครองราชย์ เจ็ดสิบสอง พรรษา และฉลองซุ้มประตูจีน และปลุกเสกในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วัดไตรมิตร พระเกจิคณาจารย์จำนวน หนึ่งร้อยแปด รูป ซึ่งในครั้งนั้นมีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานร่วมปลุกเสกด้วย โดยหลวงปู่หมุนได้ใช้นิ้วมือชี้ออกไปเป็นการชักยันอากาศ ซึ่งหลวงปู่ได้ทำซ้ำๆแบบนี้ถึงสามรอบเลยนะครับ เป็นอัศจรรย์ยิ่งนัก พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือที่รู้จักกันดีในนามหลวงพ่อทองคำ วัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นพระพุทธรูปทองคำองค์แรกของไทยนะครับ ที่ได้รับบันทึกไว้ใน The Guinness Book of World Record หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่ที่สุดในโลก การบันทึกของ Guinness Book ทำให้หลวงพ่อทองคำ วัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นที่รู้จักของชาวโลกมากขึ้น ในฐานะมรดกทางอารยธรรมล้ำค่าของพระพุทธศาสนาคู่พื้นแผ่นดินไทย ประวัติหลวงพ่อทองคำ หรือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร วัดไตรมิตรวิทยาราม พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรมีขนาดใหญ่นะครับ หน้าตักกว้างถึง หกศอกห้านิ้ว หรือประมาณ สองจุดห้าศูนย์ เมตร ความสูงจากพระเกศมาลาถึงฐานทัพเกษตร เจ็ดศอก หนึ่งคืบ เก้านิ้ว หรือประมาณ สามจุดศูนย์สี่ เมตร สิบ ฟุต มีน้ำหนักประมาณ ห้าจุดห้า ตัน หรือ ห้าพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับ สร้างด้วยทองคำแท้ มีมูลค่าสูงกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ พระพุทธรูปทองคำองค์แรกของไทย หลวงพ่อทองคำ สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย นับเป็นพระพุทธรูปทองคำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก รวมทั้งเป็นพระพุทธรูปที่มีอายุยาวนาน ความเก่าแก่ของหลวงพ่อทองคำ พิจารณาจากอายุวัสดุที่ใช้ในการหล่อแล้ว ยังปรากฏหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือข้อความศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช บรรทัดที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ความว่ากลางเมืองสุโขทัยมีพิหาร มีพระพุทธรูปทองคำ พระอัฏฐารส มีพระพุทธรูปอันใหญ่ มีพระพุทธรูปอันราม มีพิหารอันใหญ่ มีพิหารอันราม หลวงพ่อทองคำน่าจะเป็นพระพุทธรูปที่มีอายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ว่าพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร นับเป็นเวลากว่าครึ่งศตวรรษที่พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือหลวงพ่อทองคำประดิษฐานณวิหารหลังปัจจุบัน ภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม ซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ครับ เราเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ